อี-ฟาร์ม ลำพูน วันนี้เราได้กุ้งฝอยมานิดหน่อยนะครับ แม่มันชักเปรี้ยวปากนะ ก็เลยกะว่าจะตำกุ้งกินนะครับ เรามีกุ้งแล้ว เรามีหอมแดงสับเรียบร้อยแล้ว เรามีกระเทียม <laughs> หัวเล็กๆยังไม่ได้แกะนะฮะ เรามีข่า นี่ข่าอ่อนนะครับ แล้วก็เรามีมะนาว พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปจัดการกัน หลังจากที่เอาพริกแห้งนะฮะไปผิงไฟนะฮะ นี่ แล้วเราก็เอาทุกอย่างที่เตรียมไว้มาตำ ตำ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  เสร็จแล้วเราก็เอากุ้งลงไป แล้วก็ตำ ตำพอแหลกนะครับ เราก็เพิ่มรสชาติด้วยน้ำมะนาว น้ำมะนาวเป็นอันเสร็จ รสชาติได้ตักใส่ถ้วยแล้วก็โรยด้วยสะระแหน่ใบผักชีใบเลื่อยนะครับ แล้วก็ มีผักชีเล็กน้อยเป็นอันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกินกัน ตำกุ้งฝอยสดที่อี-ฟาร์ม ลำพูน